เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ที่หอประชุมอเนกประสงค์โรงเรียนอนุบาลขอนแก่น ดร.ประจวบ ศิริภักดิ์ ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญโรงเรียนอนุบาลขอนแก่น เป็นประธานในพิธีจับฉลากคัดเลือกนักเรียนเข้าเรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความคึกคักและอบอุ่น และรอยยิ้มของผู้ปกครองและเด็ก ย้ำดำเนินการโปร่งใสเป็นธรรมตรวจสอบได้ทุกขั้นตอน โดยในปีนี้มีผู้มาสมัครจับฉลากเข้าเรียนชั้นอนุบาล สอง จำนวน หกร้อยสี่สิบสาม คน แยกเป็นจับฉลากได้ หนึ่งร้อยสามสิบแปด คน และจับฉลากไม่ได้ สามร้อยหนึ่ง คน ส่วนนักเรียนหญิงมีจำนวน สามร้อยหนึ่ง คน แยกเป็นจับฉลากได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน และจับฉลากไม่ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ คน จากยอดที่รับได้ทั้งหมด สองร้อยแปดสิบ คน
ในนามอนุบาลขอนแก่นต้องขอกราบขอบพระคุณ แล้วก็ ที่สำคัญคือ ยินดีต้อนรับนะครับผู้ปกครอง ทุกคน ด้วยความยินดียิ่ง และขอบคุณผู้ปกครองทุกท่าน นะครับที่ให้ความไว้วางใจ นำบุตรหลานมาสมัครเข้าเรียน ในโรงเรียนอนุบาลขอนแก่นของเราในวันนี้ การรับนักเรียนในชั้นอนุบาล ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้น ที่สำคัญมาก ของการพัฒนา นักเรียนทั้งสี่ด้านไม่ว่าจะเป็นร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา โรงเรียนอนุบาลขอนแก่นให้ความสำคัญ กับการดูแลนักเรียนลูกๆทุกคนอย่างเท่าเทียมกันใกล้ชิดควบคู่กับการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ที่เหมาะสมกับวัย เพื่อให้ลูกๆได้เรียนรู้อย่างมีความสุขกล้าแสดงออกและก็พร้อมที่จะเรียนรู้ ในระดับที่สูงขึ้น
ก็ดีใจค่ะพ่อเขาก็เรียนโรงเรียนนี้ก็เลยอยากให้ลูกเรียนโรงเรียนนี้ด้วย ก็เป็นโรงเรียนที่ดีค่ะเป็นตัวเลือกแรกที่จะเลือกค่ะ <laughs> อยากให้เข้าโรงเรียนนี้เพราะว่าเด็กก็เก่งจบไปก็เก่งค่ะ
รู้สึกยินดีและดีใจมากครับที่ได้เข้ามาศึกษาที่นี่ครับที่จับฉลากได้ก็เป็นสถานที่ดีครับใฝ่ฝันว่าจะให้ลูกเข้ามาเรียนที่นี่ครับผม